สวัสดีครับ Welcome to the California Mae Baan Channel.
<laughs> You are wrong.
Is that wrong?
แม่บ้านแคลิฟอร์เนีย Channel.
Mae Baan California is last. Is second to last. Okay.
Again. One, two, three.
สวัสดีครับ Welcome to Mae Baan California Channel.
เห็นไหมตัวใหญ่มากเลยค่ะ ใหญ่กว่ามืออีกอ๋อใหญ่มากเลย เขาเก็บไข่ไก่ได้ไหม เสียงดังมาก สวัสดีค่ะ พบกับส้มในช่องแม่บ้านแคลิฟอร์เนียนะคะ ในวิดีโอนี้ส้มจะมาอัปเดตข้าวโพดหลากสีที่ส้มปลูกไว้หลังบ้านนะคะ ว่ามันมีหน้าตาเป็นยังไง รสชาติมันเป็นยังไงนะคะทุกคน เดี๋ยวส้มจะให้ทุกคนดูวิดีโอที่ส้มกับทีมเก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะ แต่ก่อนจะดูวิดีโอ ส้มอยากให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ส้มตัดต่อวิดีโอต่อไปด้วยนะคะทุกคน ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ แกะดูเลยเนาะ ข้าวโพดสี blue สี blue หรือสี black อะไรเนี่ย ดูสิคะ สวยนะคะ เม็ดใหญ่มากเลย เม็ดใหญ่มากๆเลยค่ะทุกคน สีขาว อ่อนมั่งไม่อ่อนมั่งนะคะ ดูสีมัน <laughs> ไปดูอันนี้ด้วย อันนี้แก่แล้วนะ โอ้โห ดำปีเลย พันธุ์นี้พันธุ์สีดำนะคะ Black Look at that.
This one's done.
I know all of them done. เดี๋ยวมาดูกันว่าอันนี้สีอะไรนะคะทุกคน สีดำอีกเหมือนเดิม โอ้ยสวยมากๆเลยทุกคน ดำแบบสวยมากๆเลย ก็มีแบบว่าสีอื่นแทรกเข้ามาด้วยสวยมากๆเลย ดูสิ สวยมาก ว้าว นี่นะคะ หมากแบล็คเบอร์รี่หลังบ้านเรา ไก่ขันเสียงดังมาก หากินลูกสุก อวดเพื่อนๆนะคะทุกคน Wow, look at this color. Oh, this is marble corn. So nice. อันนี้เป็นข้าวโพด marble corn นะคะ สวยมาก ว้าว ข้าวโพดหลากสีในเม็ดเดียวกันนะคะ ข้าวโพดหลากสีในฝักเดียวกัน ข้าวโพดหลากสีนะคะ สีไม่ค่อยสวยเลยอันนี้อ่ะ แต่น่ากินนะคะ ข้าวโพดข้าวเหนียวเนาะ สวยไหมคะทุกคน เหลือข้าวโพดอยู่ไม่ค่อยเยอะนะคะ อันไหนที่มันแก่แล้วเราตัดออก นี่เลย พันธุ์นี้สีดำปีเลยนะคะทุกคน แต่ว่ามีสีขาวอยู่เม็ดหนึ่งนะคะ ส่วนอันนี้สีสวยนะคะทุกคน สีสวยมากๆเลย หลายสีเลย อันนี้จะเป็นข้าวโพดพันธุ์สีเขียวนะคะ นี่เลย เม็ดค่อนข้างใหญ่อยู่ นี่ก็จะเป็นข้าวโพดพันธุ์สายรุ้งของเรานะคะ ทุกคน สีสวยอยู่เนาะทุกคนเนาะ แต่ว่ามันเล็กมากนะคะ นี่เลย เล็กเล็ก เล็กแต่สีสวย นี่นะคะ สงสัยส้มปล่อยไว้ให้มันแก่เกินไม่ได้มีเวลาเก็บเกี่ยวนะคะ มัวแต่ทำงานก็เลยแข็งหน่อยนะคะ นี่เลย ส้มคิดว่าคนไม่นิยมกินมันเพราะว่ามันค่อนข้างแข็งนะคะ เขาเอาไว้เพื่อประดับบ้าน ส้มกับทีมลองต้มกินแล้วนะคะ มีรสชาติเหมือนข้าวโพดข้าวเหนียวบ้านเราเนาะ เดี๋ยวถ้าส้มมีโอกาสนะคะ ส้มจะเอาเมล็ดพันธุ์พวกนี้นะคะ ไปปลูกที่เมืองไทยนะคะทุกคน ข้าวโพดหลากสีที่ส้มถืออยู่ตอนนี้นะคะ มีรสชาติเหมือนข้าวโพดข้าวเหนียวบ้านเราเนาะ ซึ่งถูกใจส้มมากเลยเพราะว่ามันหากินยากนะคะทุกคน ส่วนข้าวโพดพันธุ์สายรุ้ง มันมีลักษณะเล็กนะคะ แล้วก็ แข็งนะคะทุกคน แต่ก็สีสวยอยู่นะคะทุกคน ส้มไม่คิดว่าส้มจะกินมันได้หรือว่าส้มปล่อยให้มันแก่เกินไปก็ไม่รู้ว่าส้มต้องการเมล็ดมันเนาะ หวังว่าทุกคนจะสนุกกับการรับชมวิดีโอนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ส้มทำวิดีโอต่อไปด้วยนะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ